แต่มือจะพยายามอย่าบังพ่อเลย เออ
โอ้
ตอนนี้เข้าอุโมงค์แล้วนะครับ อุโมงค์เขาปักธงชัยนะครับ
โอ้
สวยไหมครับ สวยไหม สวยไหมครับ ยาวๆนะครับผม มันก็จะเป็นลงเขาต่อ ลงเขาอีกแล้วครับ มันก็เป็นทางธรรมดาปกติ ถ้าถนนสี่เลนมันจะวิ่งง่ายใช่ไหม
อืม
ต่อให้มันจะชันหรือว่าโค้งเยอะ แต่ถ้าถนนสี่เลนอะ เนี่ยลงเขา มันก็จะเป็นคล้ายๆไอ้ลงเขาตรงไอ้หมวกเหล็กอะนะ แถวนั้นอะนะ
อืม
หมวกเหล็กหรืออะไรวะ
โอ้
เออไอ้ตรงช่วงจากกลางดงไปแถวมิตรภาพใช่ไหม
อืม
ก็ลงตรงนั้น แต่ตรงนั้นมันจะแคบหน่อย มันจะแป๊บเดียวสุดแล้วใช่ไหม
เออ
แต่ช่วงนี้เส้นนี้มันจะลงเยอะหน่อย เป็นช่วงเป็นช่วง เนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นช่วงอย่างเงี้ย โค้งโค้งข้างหน้า แต่ว่าไอ้ขึ้นนี้มันจะขึ้นเรื่อยนะเนี่ย
อ่ะ
ขึ้นยาวไปโน่นเลย ยาวไปจนกว่าจะถึงโน่นเลยอุโมงค์ไปอ่ะ
ไอ้ ไอ้ตรงนั้นอ่ะไอ้ตรงถนนมิตรภาพอ่ะ มันแค่สองโค้งแล้วมันก็สุดเลยนะ
อ่าฮะ
ก็พ้นละ
เนี่ยช่วงนี้มันก็จะมันนั่นหน่อยใช่ไหม ตรงนี้ก็ มาแรงนิด ถือว่าอันตราย ก็เข้าใจแหละนะบางทีคนขับเนาะ บางทีก็ต้อง ส่งรถตัวเองให้มัน ขึ้นมันลงอย่างเงี้ย แต่ก็ต้องระมัดระวังเต็มที่ ตอนนี้น่าจะหมดแล้วมั้ง มันจะหมดโค้งเพราะว่าออกไปนี่ก็ ทะลุออกก็ออกไปนี่เลย